สวัสดีค่ะครูสิริศรีประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ ครูสิริก็มีความสามารถจัดดอกไม้สวยๆนะคะจัดเองนะคะสวยมาก ครูสิริก็จัดดอกไม้ทรงกลมทรงสูงชอบแต่งงานแล้วก็ จัดดอกไม้ทรงสูงทุกๆสไตล์ทุกแบบ ก็ถ้าใครสนใจดอกไม้ครูสิริก็จะจัดทำส่งให้นะคะในราคาพิเศษครูสิริก็ทำดอกไม้ขายดอกไม้หน้าร้าน ครูสิริมีอาชีพ Floristin มีประสบการณ์การจัดดอกไม้ 20 ปีแล้วนะคะ ก็ มีประสบการณ์การจัดดอกไม้หลากหลายแบบหลากหลายฟอร์มนะคะมีความสามารถจัดดอกไม้ช่อทรงกลมทรงสูงแล้วก็จัดงานแต่งงานนะคะ แล้วก็งานศพด้วยนะคะ ก็สั่งมาได้นะคะ ถ้าใครสนใจครูสิริก็จะให้ราคาพิเศษนะคะ สวยไหมคะสวยมาก ก็ครูสิริก็มีอาชีพจัดดอกไม้ขายดอกไม้หน้าร้านมีอาชีพ Floristin นะคะ ก็มีประสบการณ์การจัดดอกไม้ 20 ปีแล้วนะคะ ก็ ทำงานอยู่บ้านหกนะคะ ก็มา แวะมาทักทายกันได้นะคะ บ๊ายบาย สวยไหมคะ สำหรับขายหน้าร้าน